ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา ครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามช่องวอแวแชร์มานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 100 คนแล้วดีใจมากๆเลยนะครับ จากการที่ ผมนะครับไป cover เพลงของไรอันกาดบัณฑิตนะครับ แล้วก็มีผลตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ จาก ตอนนี้เนาะ 6,700 วิวแล้วขอบคุณมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะทำตามคำแนะนำนะครับของแฟนคลับเนาะบอกว่าให้ cover เพลงของไรอันดูนะครับ ได้เลยครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นอกจากเพลงลูกทุ่งแล้วนะครับ ช่องวอแวแชร์มานะครับ ก็จะมีสารคดีการท่องเที่ยวเนาะการกินอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็การทำอาหารแชร์กันออกมานะครับ เดี๋ยวจะเน้น ทางลูกทุ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืนมีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืนเหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงหยอกเย้า บทเพลงที่เคียงข้างกัน